สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพามากดเชิญ คนที่เข้ามาถูกใจ หรือกดไลค์ในคลิปของเรานะครับ วิธีกดเชิญง่ายมากครับ เข้าไปที่หลังบ้านของเรานะครับผม ใครที่ยังไม่มีก็โหลดมานะครับผมสำหรับคนใหม่นะครับ คนที่รู้แล้วก็ต้องเอ่อขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับคนที่รู้แล้วนะครับ เข้ามาเสร็จแล้วเราก็เลื่อนลงไปนะครับ เลื่อนลงไปนะ เลื่อนลงไปให้สุดนะครับผม ทีนี้เราก็จะเจอ นี่นะครับ การเติบโตของกลุ่มเป้าหมายนะครับ นี่ครับ คนที่เข้ามาแสดงความรู้สึกในคลิปหรือวิดีโอของเราที่คนภายนอกที่ไม่ได้ติดตามนะครับ เราจะสามารถกดส่งคำเชิญได้นะครับผม เสร็จแล้วเราก็จิ้มตรงนี้นะครับ ส่งคำเชิญ พอกดไปแล้วเราก็สามารถเลือกทั้งหมดก็ได้นะครับ หรือเลือกเป็นบางคนก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมผมกดเลือกทั้งหมดนะครับผม อ่า กดถูกใจ อันนี้คือสำหรับคนที่กดถูกใจนะครับ เราก็กดถัดไป ทั้งหมดคนที่กดถูกใจของเรามีอยู่ สี่สิบเจ็ด คนนะครับ ตอนนี้แล้วก็จิ้ม อ่า ส่งเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็เลือกคนที่ อ่า ที่กดห่วงใยนะครับ ถัดไป แล้วก็ส่งคำเชิญ หลายๆคนยังบอกว่ามันไม่เป็นผลไม่ไม่ไม่เป็นผลนะครับสำหรับที่เรากดเชิญไป เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะยกมาเป็นตัวอย่างหนึ่งคนนะครับสำหรับคนที่เราส่งเชิญมาติดตามในเพจของเรานะครับผมเขาก็จะกลับมากดตอบรับเชิญของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ